รวมสุดยอด 25 สถานที่ท่องเที่ยวลาว ทั้งธรรมชาติสุดอลังการ วัดวาอารามเก่าแก่ และมรดกโลกมากมาย เดินทางง่าย ใกล้ไทย แถมงบไม่บานปลาย พาไปเช็คอินตั้งแต่เวียงจันทน์ หลวงพระบาง จำปาสัก วังเวียงและอื่นๆ เที่ยวลาว งบเบาๆสบายกระเป๋า ลาว ประเทศเพื่อนบ้านที่นับว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางอันน่าสนใจไม่แพ้กับที่ไหนๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม เรื่องราวความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของประเทศลาว หรือจะเป็นด้านอาหารการกิน แถมการเดินทางยังสะดวก และใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงจากไทยเท่านั้น ที่สำคัญในเรื่องของงบค่าใช้จ่าย ต้องบอกเลยว่าเบาๆ ตั๋วเครื่องบินไปลาวราคาสบายกระเป๋า เหมาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวใกล้บ้านเราในช่วงเทศกาลวันหยุดนี้ เพราะนอกจากคุณจะได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนลาวได้อย่างใกล้ชิดแล้ว ยังสามารถสนุกสนานไปกับการไปเช็คอินตามแลนด์มาร์คที่เที่ยวลาวจุดต่างๆ ได้อีกด้วย ที่เที่ยวลาวสวยๆ มาถึงลาวแล้วต้องมาเช็คอิน 1. ประตูไซ เปิดวาร์ปกับที่เที่ยวลาวที่แรกอย่างประตูไซ หรือประตูชัย แลนด์มาร์คสำคัญที่ไม่ควรพลาดแก่การเดินทางมาเช็คอิน ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการมาเยือนนครเวียงจันทน์ประเทศลาวอีกด้วย โดยจุดเด่นของประตูไซแห่งนี้ คือความสวยของสถาปัตยกรรมที่แสดงถึงเอกลักษณ์ อันโดดเด่นของลาว ผ่านภาพวาดเรื่องราวมหากาพย์รามายณะแบบปูนปั้นได้อย่างชัดเจน ซึ่งถ้าหากสังเกตดีๆ ประตูไซนี้จะมีความคล้ายคลึงกับประตูชัยของประเทศฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงยุโรปก็สามารถถ่ายรูปสวยๆได้แล้ว เหมาะสำหรับคนที่อยากเก็บภาพความประทับใจในการมาเที่ยวลาว 2. พระธาตุหลวง พระธาตุหลวง หรือพระเจดีย์โลกจุลามณี เป็นที่เที่ยวลาวที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เพราะถ้าหากใครได้มาถึงลาวแล้ว ไม่ได้เข้ามากราบสักการะบูชาพระธาตุหลวง ก็เหมือนมาไม่ถึงลาวนั่นเอง เนื่องจากตามเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ลาว และความเป็นมาได้กล่าวไว้ว่า พระธาตุแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับการสร้างเมืองเวียงจันทน์จึงทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจที่สำคัญของประชาชนชาวลาวทั่วประเทศ ที่เลื่อมใสในความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนา 3. ถ้ำกองลอ ที่เที่ยวลาวทางธรรมชาติอย่างถ้ำกองลอ เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ควรค่าแก่การเดินทางไปเช็คอินเป็นอย่างมาก เนื่องจากความงดงามที่ถูกสร้างขึ้นโดยธรรมชาติอย่างสวยงามตระการตา ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้นั่งเรือลอดถ้ำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยโขดหินงอกหินย้อยจำนวนมากมายท่ามกลางแสงไฟนีออน พร้อมทั้งสัมผัสไปกับบรรยากาศอันเงียบสงบได้อย่างตื่นตาตื่นใจ ที่สำคัญถ้ำแห่งนี้ยังเคยเป็นเส้นทางคมนาคมของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกนี้อีกด้วย เนื่องจากบริเวณปากถ้ำอีกด้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านนาตาลที่ถูกปิดล้อมไปด้วยภูเขาสูงใหญ่ ไม่มีถนนเข้าออก จึงเป็นเหตุให้ชาวบ้านต้องสัญจรผ่านเส้นทางถ้ำแห่งนี้นั่นเอง นักท่องเที่ยวก็จะได้ซึมซับวิถีชีวิตของชาวบ้านประชากรลาว ผ่านการล่องเรือเดินทางภายในถ้ำกองลอ 4. น้ำตกตาดกวางสี น้ำตกตาดกวางสี เป็นน้ำตกที่นับว่าสวยที่สุดในหลวงพระบาง โดยมีความสูงราว 70 เมตร หรือเทียบเท่ากับตึก2ชั้น นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ ที่ถูกโอบล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่มากมาย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการหนีความวุ่นวายในตัวเมือง และต้องการผ่อนคลายความเหนื่อยล้าด้วยการสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ลาว และที่สำคัญ สภาพป่ายังมีความร่มรื่นแบบเย็นสบาย แถมนักท่องเที่ยวยังสามารถเล่นน้ำบริเวณลำธารได้ตามอัธยาศัยอีกเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในที่เที่ยวลาวที่ควรไปสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง 5. ทุ่งไหหิน โบราณสถานสำคัญอย่างทุ่งไหหิน เป็นที่เที่ยวลาวที่ได้รับการจดขึ้นทะเบียนยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก โดยจุดเด่นที่ดึงดูดสายตาของเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวก็คือ หินขนาดใหญ่ที่เรียงรายอยู่บนพื้นที่ราบทั่วบริเวณที่มีอายุมากกว่า 2,500 ปี ทุ่งไหหินแห่งนี้มีความเชื่อว่าหินเหล่านี้เป็นภาชนะบรรจุกระดูกที่ใช้ในพิธีศพของประชากรลาวโบราณในสมัยก่อน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในพิกัดที่ผู้คนต่างสนใจ และตั้งใจว่าถ้ามาเที่ยวลาวสักครั้งก็ต้องมาเช็คอินที่นี่ให้ได้ 6. หอพระแก้ว หอพระแก้วเป็นที่เที่ยวลาวที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากนครเวียงจันทน์ที่มีลักษณะเป็นอาคารไม้แกะสลักอย่างสวยงาม ซึ่งได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ ในช่วงปี 2480 ถึง 2483 โดยเจ้าสุวรรณภูมา และได้มีการวางพระประธานขึ้นมาใหม่ พร้อมทั้งพระไตรปิฎกและตู้สำหรับวางวัตถุโบราณต่างๆไว้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมกันได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญ ภายในหอพระแก้วแห่งนี้ยังมีภาพเขียนตามเพดานที่มาพร้อมกับลวดลายวิจิตรต่างๆ อย่างงดงาม นับว่าเป็นอีกแลนด์มาร์คลาวที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความหลงใหลในงานสถาปัตยกรรม 7. สวนพระ สำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนที่ชื่นชอบความเก่าแก่โบราณ ก็ต้องไม่พลาดกับการเดินทางมาที่เที่ยวลาวอย่างสวนพระที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของนครหลวงเวียงจันทน์ เนื่องจากสถานที่แห่งนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของพระพุทธรูป และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางพระพุทธศาสนาที่ตั้งกระจัดกระจายอยู่บนพื้นที่ราบกว่า 200 องค์อย่างสง่างาม แถมบริเวณโดยรอบยังถูกโอบล้อมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่จำนวนมากมาย ทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวลาวสัมผัสได้ถึงความร่มรื่นและความเย็นสบายได้อย่างแท้จริง 8. สี่พันดอนจำปาสัก ที่เที่ยวลาวอย่างสี่พันดอนหรือแปลจากภาษาลาวเป็นไทยว่าสี่พันเกาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมาก หากมาเที่ยวลาวแล้วไม่ควรพลาด โดยจุดท่องเที่ยวของสถานที่แห่งนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 จุด ได้แก่ดอนคง เกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เหมาะแก่การเดินทางมาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด พร้อมกับการดื่มด่ำไปกับบรรยากาศธรรมชาติที่ถูกโอบล้อมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่จำนวนมาก รวมไปถึงจุดที่เรียกว่าดอนคอนและดอนเดช อีก2จุดเช็คอินยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวต่างพากันแวะเวียนเข้ามา มากไปกว่านั้น สี่พันดอนแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของน้ำตกหลีผี พื้นที่ที่เต็มไปด้วยเนินโขดหินและน้ำที่ไหลเชี่ยวด้วยความแรง จนเกิดเป็นละอองสีขาวไปทั่วทั้งแก่ง มองแล้วสวยงามเป็นอย่างยิ่ง 9. บลูลากูน วังเวียง บลูลากูนเป็นที่เที่ยวลาวที่มีชื่อเสียงในหมู่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยลักษณะของบลูลากูนที่ว่านี้เป็นบ่อน้ำผุดที่มีสีฟ้าเขียวใส เป็นมรกต ทำให้สามารถมองเห็นพื้นดินด้านล่างได้อย่างชัดเจน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการคลายความร้อนด้วยการลงเล่นน้ำ พร้อมทั้งกระโดดน้ำไปมาได้อย่างเพลิดเพลิน นอกจากนี้บริเวณภายในยังมีบริการให้เช่าห่วงยาง ชิงช้า แพไม้ไผ่ เพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้นักท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้น หรือถ้าหากใครรู้สึกหิวก็สามารถซื้ออาหารทานบริเวณด้านในได้อย่างสะดวกสบายอีกเช่นกัน เป็นที่เที่ยวลาวที่เหมาะมากับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนฝูงอย่างมาก 10. หนองเขียว ที่เที่ยวลาวที่ต่อมาเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติที่ต้องการออกไปค้นหาสิ่งมหัศจรรย์อันงดงามที่มีชื่อว่าหนองเขียว ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ในเมืองงอย โดยกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเมื่อเดินทางมาถึงที่เที่ยวลาวแห่งนี้เลยก็คือ การปีนเขา เดินสำรวจป่า และการชมวิวทัศนียภาพของเมืองงอยกันที่บริเวณจุดสูงสุดได้อย่างกว้างไกลสุดสายตา รวมไปถึงการสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติอันสมบูรณ์ได้อย่างเต็มเปี่ยม ซึ่งหากใครที่ชอบความสงบและชอบเที่ยวแบบลุยๆแล้วก็หนองเขียวแห่งนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว 11. สะพานส้ม สะพานส้ม สะพานข้ามแม่น้ำที่เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คลาว ยอดฮิตของเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวที่ต่างพากันเดินทางมาถ่ายรูป พร้อมกับโพสท่าสวยๆ เพื่อกลับไปอัพรูปลงโซเชียลกันได้อย่างรัวๆ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถเดินเล่นดูของที่บริเวณด้านหลังสะพานได้อย่างเพลิดเพลินอีกเช่นกัน เพราะนอกจากจะมีร้านค้าต่างๆจำนวนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านขายอาหารพื้นเมืองที่นักท่องเที่ยวสามารถลองรสชาติกันได้อย่างจุใจแล้ว ยังมีร้านขายของที่ระลึกอื่นๆอีกด้วย และที่สำคัญ สะพานส้มแห่งนี้ยังเป็นทางเชื่อมสำหรับการเดินทางไปยังถ้ำจัง อีกหนึ่งที่เที่ยวลาวที่ควรค่าแก่การไปปักหมุดเช็คอินกันนั่นเอง 12. น้ำตกตาแซ่ น้ำตกตาแซ่เป็นหนึ่งในที่เที่ยวลาวที่อยู่ห่างจากตัวเมืองเพียง 15 กิโลเมตร ความสวยงามและความโดดเด่นของน้ำตกแห่งนี้อยู่ที่สายน้ำที่หลั่งไหลอาบตามโขดหินลงมาเป็นชั้นๆ จนเกิดเป็นภาพที่งดงาม ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาลาวก็มักจะมาลงเล่นน้ำกันที่นี่ นอกจากนี้บริเวณด้านนอกของน้ำตกยังมีการแสดงโชว์ของช้าง ออกมาอวดความสามารถให้เราได้เชยชมกันอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางมาเช็คอินที่เดียวแต่ได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมาย เห็นแบบนี้แล้วจะพลาดได้อย่างไร 13. ปราสาทหินวัดพู ที่เที่ยวลาวอย่างปราสาทหินวัดพู โบราณสถานสำคัญของลาว ที่ได้รับให้เป็นมรดกโลก โดยองค์กรยูเนสโกในปีพุทธศักราช 2544 ซึ่งที่แห่งนี้ใช้สถาปัตยกรรมแบบขอม โดยสร้างจากหินทรายและอิฐ พร้อมทั้งลวดลายเก่าแก่อันสวยงามที่ดึงดูดสายตาของนักท่องเที่ยวให้พากันเดินทางไปเช็คอินกันที่แลนด์มาร์คลาวแห่งนี้ อีกทั้งพื้นที่รอบๆยังเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจีน้อยใหญ่จำนวนมาก ที่คอยสร้างความร่มรื่นเย็นสบายให้แก่ผู้มาเยือน 14. พระบรมมหาราชวังพระบาท พระบรมมหาราชวังเป็นที่เที่ยวลาวที่ตัวอาคารมีลักษณะเป็นทรงลาวแบบโบราณ ที่ผสมผสานกับศิลปะแบบล้านช้างได้อย่างลงตัว ถูกตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง ทำให้บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยความร่มรื่นเย็นสบายตลอดทั้งวัน หากใครที่ plan จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่ลาว ก็สามารถพากันมาเช็คอินกันได้ที่เที่ยวลาวแห่งนี้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงตอนเช้า เนื่องจากอากาศจะยังไม่ร้อนมากเท่าไหร่นัก แถมยังสามารถถ่ายรูปออกมาได้สวยงามอีกด้วย 15. ที่ราบสูงโบลาเวน ที่ราบสูงโบลาเวนเป็นที่เที่ยวลาวบริเวณแขวงจำปาสัก ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสมบูรณ์แบบของธรรมชาติอย่างงดงาม ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ภูเขา เส้นทางธรรมชาติ หรือน้ำตกอีกหลายแห่ง รวมไปถึงไร่กาแฟอาราบิก้าที่มีรสชาติเข้มข้นและมีกลิ่นหอมเย้ายวนเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นจุดขายพิเศษของแหล่งท่องเที่ยวลาวแห่งนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งหากใครที่เป็นนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ ก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเช็คอินกันที่แห่งนี้ รับรองว่าได้ครบทุกรสชาติถูกใจคุณอย่างแน่นอน 16. วัดวิชุนราช หรือวัดพระธาตุหมากโม วัดวิชุนราชตั้งอยู่ที่หลวงพระบาง นับว่าเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวลาวที่ไม่ควรพลาดเลย โดยวัดวิชุนราชเป็นศาสนสถานที่มีพระอุโบสถสวยงามควรค่าแก่การสักการะ และมีองค์พระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในหลวงพระบาง แต่ข้อสำคัญที่ทำให้วัดวิชุนราชโดดเด่น และมีอีกชื่อเรียกว่าพระธาตุหมักโม ก็เพราะว่าพระธาตุประจำวัดมีลักษณะโค้งมนคล้ายกับแตงโมผ่าครึ่งลูก จึงเป็นที่มาของชื่อวัดนั่นเอง 17. ตลาดไนท์พลาซ่าหลวงพระบาง ตลาดที่เที่ยวลาวสำหรับสายกิน สามารถช้อปปิ้งของฝากติดมือกลับไปจากประเทศลาว โดยบริเวณตลาดก็จะมีร้านค้ามากมาย ทั้งอาหารคาวและหวาน และยังมีของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบเดินซื้อของไปเรื่อย ชอบเดินชมงานฝีมือวัฒนธรรมของคนลาว ตลาดในพลาซ่าหลวงพระบางก็นับว่าเป็นที่เที่ยวลาวที่ตอบโจทย์มากๆ 18 วัดเชียงทอง มาถึงหลวงพระบางแล้วก็ต้องมาที่วัดเชียงทอง ศาสนสถานที่เต็มไปด้วยงานสถาปัตยกรรมงานด้านแกะสลักตกแต่งตามอาคารต่างๆ บริเวณของวัด เรียกได้ว่าสวยงามเหมาะแก่การมาเยี่ยมชม โดยวัดเชียงทองเป็นที่เที่ยวลาวที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน ในฐานะวัดคู่บ้านคู่เมืองของหลวงพระบาง หากมีโอกาสมาเที่ยวลาวก็ลองมาไหว้พระได้ที่นี่เลย 19 น้ำตกคอนพะเพ็ง ที่เที่ยวลาวที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ในเขตแม่น้ำโขงตอนล่างบริเวณจำปาสัก วิวทิวทัศน์แถวบริเวณน้ำตกจัดว่าสวยงามเป็นอย่างมาก นับว่าไม่ควรพลาดเลย หากมาลาวก็แนะนำให้หาโอกาสแวะมาเที่ยวชมความอัศจรรย์ของน้ำตกขนาดยักษ์ แต่ถ้าจะมาก็ควรหลีกเลี่ยงหน้าฝน เพราะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำหลากจนไม่เห็นอะไรเลย แถมน้ำยังเป็นสีส้มดูไม่น่าชมเท่าไหร่นัก 20 วัดพูสะเหลา วัดพูสะเหลาแลนด์มาร์คลาวบนภูเขาสูง ที่สามารถสังเกตเห็นได้จากพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่ประดิษฐานอยู่ด้านบน สามารถเดินทางขึ้นเขาเพื่อไปสักการะบูชาเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง แต่นอกจากการไหว้พระแล้วที่เที่ยวบนภูเขาแห่งนี้ ยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามให้เราได้เก็บภาพความประทับใจกลับไปอีกด้วย จัดว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย 21 น้ำตกตาดฟาน น้ำตกตาดฟานที่เที่ยวลาวใกล้เมืองปากเซ เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ และมีความสูงที่จัดว่าสูงมาก เนื่องจากอดีตพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นปล่องภูเขาไฟมาก่อน นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่น้ำตกตาดฟานจะได้รับชมความสวยงามของน้ำตกและธรรมชาติโดยรอบ พร้อมเพิ่มความหวาดเสียว ด้วยการมองไปยังน้ำตกที่สูงกว่า 220 เมตร รับรองเลยว่าเป็นประสบการณ์เที่ยวลาวที่คุ้มค่าหากมาที่นี่ 22 เวียงไซ เวียงไซเป็นเมืองแห่งหนึ่งของประเทศลาว ตั้งอยู่ที่แขวงหัวพัน ถึงแม้จะเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากนัก แต่จุดพีคของที่เที่ยวลาวเวียงไซคือถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ ที่ภายในถูกขุดเจาะเพื่อทำเป็นที่อยู่อาศัย พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ โดยถ้ำแบบนี้ที่บริเวณเมืองเวียงไซมีถึง 12 แห่ง แต่เปิดรับนักท่องเที่ยวเพียง 6 แห่งเท่านั้น สาเหตุที่ถ้ำถูกเจาะทำเป็นที่อยู่อาศัยมีความเกี่ยวโยงกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ของลาว โดยถ้ำดังกล่าวเคยเป็นสถานที่หลบภัยของแกนนำทหารในอดีตนั่นเอง 23 ถ้ำจัง ถ้ำจังเป็นที่เที่ยวลาวที่สามารถเข้าไปโดยผ่านสะพานส้ม ซึ่งหลังจากลงสะพานเดินต่อไปสักระยะจะเจอกับทางขึ้นเป็นบันไดประมาณ 147 ขั้น ภายในประกอบด้วยหินงอกหินย้อย พร้อมแสงไฟส่องสว่างสวยงาม แต่นอกจากความงามภายในถ้ำแล้ว บริเวณสุดทางเดินฝั่งซ้ายของถ้ำจะเป็นส่วนของหน้าผาที่ถูกกั้นเป็นระเบียงสำหรับชมวิว สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีแพลนไปลาวแล้วอยากลองไปถ้ำจังก็ควรระวังเรื่องอุณหภูมิด้วย เพราะภายในถ้ำอากาศค่อนข้างเย็น 24 ถ้ำปากอู ถ้ำปากอูเป็นที่เที่ยวลาวอยู่ที่หลวงพระบาง โดยนักท่องเที่ยวต้องอาศัยการนั่งเรือสองต่อจากหลวงพระบางมาที่ถ้ำแห่งนี้ ภายในถ้ำปากอูจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ได้แก่บริเวณแรกที่มีหินงอกหินย้อย และพระพุทธรูปสร้างจากไม้จำนวนมาก เรียกว่าถ้ำติ่งลุ่ม เดิมที่เชื่อว่าบริเวณถ้ำเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและสักการะภูตผี และอีกส่วนเรียกว่าถ้ำติ่งเทิง เป็นส่วนที่มีพระพุทธรูปไม้เช่นกัน แต่จำนวนไม่มากเท่าถ้ำติ่งลุ่ม 25 ย่านเมืองเก่า หลวงพระบาง ย่านเมืองเก่าหลวงพระบาง เป็นมรดกโลกที่ได้รับการอนุรักษ์ให้คงความสวยงามของบ้านเมือง และพระราชวังหลวงบริเวณนั้น โดยที่เที่ยวลาวแห่งนี้นับว่ามีคุณค่าทางศิลปะเป็นอย่างมาก บริเวณสองข้างทางของถนนย่านเมืองเก่า ประกอบไปด้วยตึกสถาปัตยกรรมโคโลเนียล เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการเดินชมมรดกโลก สถาปัตยกรรมที่หาดูได้ยากจากที่อื่น ข้อมูลประเทศลาวในเบื้องต้น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีพื้นที่ประมาณ 237,955 ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศของลาวแบ่งออกเป็น3รูปแบบ คือเขตภูเขาสูง ที่ราบสูง และที่ราบลุ่มติดกับแม่น้ำ ประเทศลาวมีเขตการปกครองทั้งหมด 17 แขวง เมืองหลวงของประเทศลาว คือเวียงจันทน์ พรมแดนของลาวทางทิศเหนือติดกับจีน ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดกับพม่า ทิศตะวันออกติดกับเวียดนาม ทิศใต้ติดกับกัมพูชา และทิศตะวันตกติดกับไทย โดยมีแม่น้ำโขงกั้นเป็นบางช่วง ใช้ภาษาลาวเป็นภาษาราชการและภาษาพูดของประชากรลาว การเดินทางไปท่องเที่ยวลาว เดินทางไปเที่ยวลาวใช้เวลาบินตรงโดยเฉลี่ยที่ประมาณ1ชั่วโมง15 นาที ขึ้นอยู่กับว่าวันที่เราออกเดินทางสภาพอากาศเป็นอย่างไร โดยเราสามารถขึ้นเครื่องบินไปลาวได้ที่สนามบินดอนเมือง และสนามบินสุวรรณภูมิ ส่วนสายการบินที่ให้บริการเที่ยวบินไปลาว ได้แก่แอร์เอเชีย ลาวแอร์ไลน์ บางกอกแอร์เวย์ การบินไทย และเวียดนามแอร์ไลน์ การเดินทางภายในประเทศไปยังที่เที่ยวลาว หลังจากเราเดินทางมาถึงลาวเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเดินทางเข้าเมือง หรือเดินทางไปยังที่เที่ยวลาว ด้วยการโดยสารรถประจำทาง รถรับจ้าง หรือเรียกแท็กซี่ การเดินทางแต่ละแบบมีอัตราค่าโดยสารที่แตกต่างกัน แต่รถประจำทางที่ประเทศลาวขับผ่านป้ายหน้าสนามบินไม่ถี่เท่าไหร่ อาจต้องใช้เวลารอนานพอสมควร แต่สำหรับใครที่อยากเดินทางสะดวก ก็สามารถใช้บริการรถเช่าของ Traveloka ซึ่งจะช่วยเพิ่มอิสระให้กับการเดินทางของคุณ ภาษาที่ใช้ในที่เที่ยวลาว ภาษาลาวเป็นภาษาราชการและภาษาที่ประชากรชาวลาวนิยมใช้ในการสื่อสารพูดคุยกัน ซึ่งภาษาลาวจะมีความใกล้เคียงกับภาษาอีสานของไทยมาก แต่จะแตกต่างกันตามสำเนียงของแต่ละพื้นที่ของประเทศ เช่นลาวกลางกับลาวเหนือก็จะมีสำเนียงที่แตกต่างกัน นอกจากภาษาลาวยังมีภาษาอื่นๆ ที่นิยมใช้ในการสื่อสาร ได้แก่ม้ง ขมุ และฝรั่งเศส เงินตราสำหรับใช้จ่ายในที่เที่ยวลาว จะไปเที่ยวลาวก็ต้องแลกสกุลเงินที่สามารถนำมาใช้จ่ายในประเทศลาวได้ ซึ่งเงินตราของลาวจะเป็นสกุลเงินกีบ ลาวกีบ โดยมีอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 1 บาทเท่ากับ 658.8 กีบ โดยประมาณ กรกฎาคม 2568 แต่อัตราการแลกเปลี่ยนตรงนี้ก็อาจมีการขยับปรับเปลี่ยนตามช่วงเวลาที่เราแลกเงิน ข้อมูลเวลาสำหรับท่องเที่ยวลาว เนื่องจากประเทศลาวมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไทย ทำให้เวลาของประเทศลาวไม่ต่างจากไทยเลย เวลาบินไปเที่ยวลาวจึงไม่จำเป็นต้องดูเรื่องความแตกต่างของเวลา ชื่อโซนเวลาของลาว คือ Indochine Time ICT GMT+7 ข้อมูลฤดูกาลสำหรับการท่องเที่ยวลาว อากาศที่ประเทศลาวแบ่งออกเป็น 3 ฤดูกาล ได้แก่ฤดูร้อน เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ จนถึงเดือนเมษายน ฤดูฝนเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม จนถึงเดือนตุลาคม และฤดูหนาวเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน จนถึงเดือนมกราคม ภูมิอากาศของประเทศลาวมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทย หากแต่ช่วงที่เป็นฤดูหนาว หรือมีมวลอากาศเย็นลงมาจากจีน ถ้าช่วงนั้นเราจะไปเที่ยวลาวก็ควรเตรียมเสื้อกันหนาวเพื่อรับมือกับสภาพอากาศ ประเทศลาวเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับนักเดินทางที่ต้องการสัมผัสความเรียบง่าย อบอุ่น และเต็มไปด้วยเสน่ห์ของวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ยังคงรักษาไว้ได้อย่างดี ด้วยความใกล้ชิดทั้งด้านภูมิศาสตร์ ภาษา และวัฒนธรรมกับประเทศไทย ทำให้การเดินทางและการสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่น ลาวจึงเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ไกลเกินเอื้อม และพร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ ให้กับผู้ที่อยากค้นพบความงดงามของอุษาคเนย์ในอีกแง่มุมหนึ่ง